ครับสำหรับน้องๆที่ต้องการจะหาที่อยู่ใหม่นะครับผมก็อยากจะให้พิจารณาบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับผมก็ได้ทั้งไปทางสวนหลวงร.9ออกทางศรีนครินทร์นะครับผมไป บางนาตราดได้นะครับ ไปเมกะบางนา ไปทางด่วนบูรพาวิถี ไปทางด่วนวงแหวนได้นะครับผมซึ่งจะออกปทุมได้ออกพัทยาได้นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ สามารถนัดชมบ้านได้นะครับผมแล้วก็บ้านหลังนี้ราคาดีที่สุดเลยนะครับในโครงการก็ ลองเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านที่ มีความปลอดภัยและมีความเซฟ นะครับกับชีวิตของตัวเอง
เทวาสังหาที่ปรึกษาที่เชื่อถือได้
นะครับ
บริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียด เราคือสื่อกลางที่ทำให้เธอมั่นใจ สร้างสัมพันธ์ให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลง
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าบ้านนั้นเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่า อยากจะรู้ว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยบ้านนี้จะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง อันแรกที่จะเช็คก็คือพวกแอร์ไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีตรงไหนที่มันมีปัญหาหรือเปล่า เสานี่ก็ ไม่มีรอยแตกร้าวเด้อ แล้วก็เดี๋ยวดูบริเวณฝ้านะครับ ฝ้า แล้วก็โคมไฟนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนประตูหน้าบ้านเนาะ ประตูหน้าบ้านก็ นี่ก็คือ เปิดได้ปกตินะครับ เปิดได้ก็ ไม่มีปัญหาใดๆนะ แล้วก็ผ้าม่านก็ดูปกติดี ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ย เป็นเหมือนชั้นวางทีวีนะครับผมแล้วก็วางพวกอุปกรณ์ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ก็ดูแล้ว ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราลองเปิดดูเปิดตู้ ก็เปิดได้เป็นปกตินะครับ เปิดได้เป็นปกติ รอยแตกร้าวตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ แต่มีแค่รอยเจาะให้เฉยเจาะดู เอาไว้สำหรับน่าจะเป็นการแขวนทีวีมากกว่านะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะ ตรงบันไดนะครับ ก็ไล่ดูไปเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ปุ๊บ โอเค ขึ้นไปดูข้างบนเลยดูข้างบน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ แต่ผมก็จะไล่ดูรอยแตกร้าวด้วยเนาะก็ ให้ดูว่า มีอะไร นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวยาวเลย ครัวนี่ใหญ่มากเลย ครัวที่นี่ใหญ่มากนะครับ ผมก็จะมาไล่ดูนี่นะครับผมมุมตามมุมบ้านอะไรต่างๆนะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกไปทางจอดลานจอดรถนะครับผม ถ้าเกิดว่าจอดรถก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่ก็คือลานจอดรถ เนาะ ก็ดูตามผนังนะครับ ดูตามเสา ดูตามเสานะครับ ตามเสาบ้านนี่ผนังก็ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเนาะ ดูพื้นที่นี่ อาจจะไม่มีคนอยู่นะก็จะมีเศษใบไม้ปลิวมานะครับ เดี๋ยวเรา ปิดประตูแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะ มาดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า ตรงนี้เปิดไฟนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นห้อง เป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะทำเป็นห้องแม่บ้านหรือเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็จะมองเห็นรอบบ้านนะครับ ผมจะมีหน้าต่างอยู่สองบานนะครับ แล้วก็ ตรงนี้รอยแตกก็เท่าที่ดูเบื้องต้นก็ไม่เห็นมีนะครับ ก็คือยังปกติอยู่ เนาะ นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น2แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวชั้น2นี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ ผมมี Master Bedroom แล้วก็มี2ห้องนอนเล็กๆ หรือว่าจะเอาไว้สำหรับทำเป็น Home Office ก็ได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ ซึ่งพอขึ้นบันไดมาตรงนี้ปุ๊บนะ พอขึ้นบันไดมานะครับ ก็จะมีห้องโถง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง เป็นห้องที่สำหรับ รับแขกนะครับผม เราก็ดูนะครับว่ามีรอยร้าวตรงไหนบ้างนะครับ ประเมินเบื้องต้นแล้ว ก็ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะครับผม โอเค ไป เรามาดูห้อง Master Bedroom ก่อนดีกว่านะครับ ห้อง Master Bedroom ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง เรามาดูบานพับ ตัวนี้เลื่อนได้เป็นปกตินะครับ ล็อกเลย ล็อกสองชั้นนะครับ ระบบแอร์นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน master นะครับ มาดูว่า ไม่มีปัญหาใดๆนะ ครับตอนนี้รอยร้าวก็ยังไม่เจอเลยสักแห่งนะครับ ยังไม่เจอรอยร้าวสักแห่งเลย ในห้องน้ำรอยแตกร้าวไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราดูว่าน้ำประปาไหลไหม ไหลนะครับ น้ำประปาก็ไหลระบบชักโครก ก็ไหลนะครับ ระบบน้ำก็ใช้ได้นะครับ ตู้ใช้งานปกติไหม เปิดได้นะ ปกตินะครับดูฝั่งนี้ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนอนจะเป็นห้องนอนที่เล็กที่สุดของชั้นนี้นะครับก็ ดูรอยร้าวนะครับผมตามเสาตามอะไรนะครับ ตามเสาไม่มีนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง เราเข้ามาดูห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งก็ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใหญ่พอสมควรเลย ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เห็นระเบียงนะครับ มองเห็นระเบียง ข้างนอกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ เห็น เป็นเห็นวิวด้านหน้าบ้านนะ บ้านหันไปหน้าทางทิศตะวันออกนะครับผม บ้านหันไปทางทิศตะวันออก เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันดีกว่านะครับผมว่ารอบๆบ้านนั้นมีรอยแตกร้าวอะไรไหม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับผม ซึ่ง ก็จะเช็คดูทีนึงนะครับว่า มีรอยตรงไหนบ้างนะ ตามเสาตามอะไรนะครับ ก็โอเคนะไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับผม ก็จะดูเสานะครับ เสาที่เห็นไปข้างล่างข้างบนนะครับ เสาที่เป็นข้างบนเห็นปะ ไปข้างบนนี้ ปกตินะครับ นี่นะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างนะ ด้านข้าง ตรงนี้เป็นบริเวณอ่างล้างมือนะ โอเค ไม่มีอะไรนะตรงนี้
ทุกการตัดสิน
เมื่อกี้แล้วก็พามาดูด้านหลังบ้านละ ตรงนี้ก็ไม่มี
นำพาเธอ
วันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจพาชมบ้านหลังเกิดแผ่นดินไหว ถ้าน้องๆท่านใดสนใจที่จะชมบ้านหลังนี้ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่ 0969928998 คิดถึงอสังหา คิดถึงเทวา by IQI Thailand สวัสดีครับ
เป็นที่ปรึกษาดูแลฝันวันใหม่ สดใสทุกการซื้อขายอสังหา คิดถึงอสังหา คิดถึงเทวา